อ้าวเชิญคณะทัวร์มาจอดที่นี่นะคะ เชิญคณะทัวร์มาจอดตรงนี้นะคะ และแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่เซเว่นกันแล้วนะคะคณะทัวร์ทั้งหลาย
ไปเซเว่นไปค่ะ
โอเคค่ะ จะไปทัวร์เซเว่นเหรอ
กดเงินกับเซเว่น
โทรเซเว่น
จะทัวร์เซเว่นกันเหรอ เล่นใหญ่ไม่ได้
มา ไป
ทัวร์เชิญ
อะไรคะเนี่ยจะกินอะไร
ล่าสุด อันนี้ทันฝากซื้อนะคะ
ขนมเหรอ
ทัวร์นมเหรอ
ทัวร์ลงหนมมา
ล่าสุดรับอาชีพเป็นไกด์แล้ว
ไกด์จะทัวร์ชาวเซเว่นค่ะเดี๋ยวใครลงนะคะตรงนี้อุ้ยระวัง
ใจเย็นๆพี่ มันอยู่ที่เกียร์
ใจเย็น น้องเกียร์
ต้องใส่ คณะทัวร์เซเว่น ไม่ใช่คณะทัวร์นี่ทัวร์ นี่มาบ่อย เหรอ ซื้อน้ำให้หน่อยหนึ่ง
โห
น้ำไป
ขวด
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
คิตตี้แบบ
ดีไหม
หิวน้ำ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
อย่าบูลลี่เรา
ขอแกงเจ้าของช่องหน่อย
แอดมินบูลลี่อ่ะ
มุ้ยแน่ฉันต้องการบูลลี่เจ้าของช่อง
อันนี้เจ้าของช่องอะไรคะอิสเด็จแม่เปลี่ยนชื่อแล้ว ฉันรู้แต่ฉันอ่านไม่ออก อย่าบอกนะว่าต้องโหด
นี่คือใครคะเนี่ยนี่ใครคะ
สวัสดีค่ะนี่แม่เอง
แม่เองอ๋อแม่
คุณแม่
แม่โอเคไป
ไม่รับด้วย
สกูด
เดี๋ยวเราจะแปะรูปที่เราถ่ายไว้ได้นะคะวิดีโอ
ปัจจุบันเมากาอยู่แล้วตอนช็อตเก้ากว่าเดิม
แต่ก่อนอื่นนี่ค่ะ
ไปซื้ออะไรก็ซื้อไป
แกเข้าใจป่ะว่าแบบฉันบ่นแกจนฉันคอแห้งอ่ะ แค่มาสายนิดเดียวเอง2 ชั่วโมง แล้วแกช่วยสงสารคนที่แบบนัด9 โมง
ยืนรอมา4 ชั่วโมง
มาตั้งแต่9 โมงจะ10 โมงตอนนี้กี่โมงกันแล้วคะ
เอาน้ำอะไรดีวะ
น้ำปลา เอานะที่มันสวยๆนะเออ
ไม่มีใครสังเกตเคสมือถือเราจริงๆด้วย
กันรัน
ไม่เข้าธีมซะเลย
เท่าไหร่วะ
ประมาณ โอ้โหไปซื้ออะไรมาคะเนี่ยคุณเนี่ย
อ๋อไม่รู้สิคะบอกไม่ถูกเหมือนกัน ไปหาอะไรดี
ก็ซื้อแค่นี้แหละไม่มีตังค์แล้วอันนี้เรามาซื้อไปแล้วนะคะ
โอเคไป เราแค่มาเป็นเพื่อนเขานะคะเราไม่ได้ซื้ออะไรเลย
แกเป็นตะกร้อง
เรามาเดินเดินเที่ยวเล่นแล้วก็เลยจากไป
แล้วเราก็จะมารอคณะทัวร์เรากันตรงนี้
อร่อยไหม
เนี่ยจะไปห้องน้ำเหรอ
อร่อย
เซนเซอร์ไว้ด้วยเขาไม่ได้จ่าย
โอเค อ๋อ
ไปถ่ายต่อวันนี้
หาอยู่
อ่ะคณะทัวร์เรามาแล้วนะคะ เอาดีค่ะแล้วเราก็จะพาคณะทัวร์เรากลับไปที่หน้างานนะคะกลับไปห้องน้ำเถอะ
สวัสดีค่ะ งานไป ไปห้องน้ำไป
เออว่ะ ห้องน้ำนั่นก็ตรงนู้น
ใช่ไหม
ไปเถอะไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะคะ จะต้องใส่แว่นก่อนนะคะ ไม่งั้นมีโอกาสตกท่อสูงค่ะ
ค่ะ
กลับเข้างานสิคะหรือน้องจะไปไหนคะ ไปโดดตึกค่ะ
โดนตึกตาย
ไปป้าไปป้าเดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรเราเกรงใจ
โอ้โหพี่ด้วย
คือจะบอกว่า ครั้งแรกที่ยินพี่แทนตัวเองว่าพี่ นะคะเพิ่งเคยได้อ้าวได้สิเกิดยัง
อ้าวได้สิ
จะเกิดใช้อะไรล่ะคะ
ไม่ค่ะไม่ไผ่อ่ะ
เออไม่ข้ามอ่ะ
เอ้ยอยากเห็นกินข้าวไม่ไผ่ในทุกคนยังไม่ไปหาเซนิสึเขาหรอคะ
พอ ไม่ค่ะ
มีใครเชื่อเหมือนเราบ้างว่าเราจิ้นในซึโกะคานาโอะ
รูปหลุดนิดนึง
เมื่อกี้ไม่ติดหน้าใจด้วย
ติดหน้าเราเหรอ
เอ้าไม่ติดหน้ามันก็ไม่ขึ้นเราช่องเล็กๆสิช่องนั้นเชื่อได้เลย แล้วจอมันก็ดับไป
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ประเด็นคือรู้สึกสงสารจริงๆที่ต้อง
คือเหมือนคนแบบติดตามแล้วถ่ายกล้องไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใส่ส้นสูง ไม่คือหนูอ่ะไม่มีทางยังพีคเลยแก
โอ้ยเรา กลัวเราเต้นไม่ได้ว่ะ
หนูได้ใส่ส้นสูง
มันดูแบบมันดูมันจำกัดพื้นที่ในการเดินอะ
พี่สองเกียร์สี่รอบแล้วตั้งแต่มางานเนี้ย
ใช่ไหม เราเตรียมชุดมาเปลี่ยนนะเว้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันจะอะไรไหม
สองเกียร์แล้วเสียงดังปึ้งแล้วคนหันมามองบอกว่า
กูไม่ได้เตรียมชุดมาเปลี่ยน
โอ๊ย
เราเผื่อไว้ถ้าเราใส่ถ้าเราเต้นไม่ได้แต่ว่าเราการใช้ชุดนี้เต้นไปเลยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
โอ้ยขี้เกียจเปลี่ยนไม่ถ่าย
ใช่ไหม เครือมาเดินตามเพื่อนแล้วถ่ายเพื่อนเห็นพี่อีกแล้ว
แต่ฉันรู้สึกว่าตรงนั้นโมโนคุมะ ฉันว่าตรงนั้นโมโนคุมะ ใช่
พูดสวยมากเลย
เพื่อน ตรง
ไปไหมก่อนไม่ไหวแล้วร้อน
ท่านแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงหรืออยากจะโปรโมทบูธตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้เช่นกันนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยครับสวัสดีครับ ผม เพน สายสื่อ
ตอนนี้เป็นฉายา official แล้วเหรอคะคุณเพน
official แล้วเพนสายสื่อนะครับ ก็วันนี้คอสเพลย์เป็นใครรู้ไหมเอ่ย คุณซูอันนี้เป็นคุณซูตอนไหนเอ่ยพอจะนึกออกไหมตอนที่สู้กับใคร
ย่านอะไรคะย่านอะไรนี้
ย่าเรื่องเลิก
เออ
ตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณเพนได้เปิดรับสมัครภรรยาคนที่4
อยากทำให้ขายยาวใช่ไหม
5 6 7 8 9หรือยังคะ
อยากทำให้ขายยาวใช่ไหมรู้เลยค่ะ
โอเคแล้ว
อันนั้นคุณซูครับ
ยกมือสัมภาษณ์พร้อมกันนะ
อันนี้คุณซีอันนี้คุณเพน
กับยกมือเลย
คุณเพนครับ
ค่ะสัมภาษณ์
แยกกันนะแยกกัน
เอาข้ามเลยข้างหนึ่งอะ
ใช่ครับคุณเพน
ไม่มีเปิดรับเพิ่มนะคะ
วางตรงนี้ แล้วได้แบบนี้
เดี๋ยวโดนไปเดี๋ยวดิฉันอาจจะโดนตีได้นะคะ
สองเท้าแรงๆสองเท้าแรงๆข้างเดียว
ครับผมก็วันนี้คอสเพลย์เป็นอุซุยเทนนะครับตอนบทย่านพรมแดงนะ
มึงดูก่อนนะ ถือไว้
ใช่แล้วค่ะ
ครับร่างเรืองยน
จริงๆเป็นส่วนที่อนิเมะยังไม่ถึงเนาะคาด
อย่างนี้
ใช่
หวังว่าจะให้ทำถึง
เป็นบทที่ผมชอบที่สุดเลย
มึงแบบนี้
ในเรื่องนี้มันมาก
เนื้อเรื่องค่อนข้างสนุกมาก
ใช่ครับผม
ยกเราสูงกว่าเดิมเว้ย
โอเคค่ะมาสู่ที่คุณป้ากันต่อเลยค่ะ อ๋อฝากบูธนะคะฝากบูธ
อ๋อ ฝากบูธอยู่ข้างหลังมุมหลังสุดเลยครับ
เราบริเวณด้านหลังงานนะคะ
บริเวณด้านหลังนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับมี photobook มีโปสเตอร์แล้วก็มี lucky draw แล้วก็มีถ่ายรูปคู่เซลฟี่ด้วย
ถือให้หน่อยได้ไหมถือมือซ้ายไม่ถนัดมือสั่นยิก
ฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้มีป้ายไฟจำนวน2ป้ายนะคะที่ฉันแสบตามากนะคะไม่นับรวมกับ
ยิกแล้วเนี่ย อ่ะ
ring light ของคุณแซ่ด้วยนะคะแสบตาเข้าไปใหญ่นะคะ มาสู่ที่ best cosplay คนถัดไปของเราเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ เป็นคอสเพลเยอร์ค่ะ หน้าม้าตอนนี้คือหน้าม้าหน้าม้าตั้งแต่ 20
มี อ๋อก็คือหน้ามาเขาป้ายเองจากบ้าน
ใช่ใช่คือป้ายพกมาเองไม่ต้องให้เขามาซื้อให้
เอ็นดูมากเลยนะคะ
อะไรกว่านี้น่าจะเสียตังค์เยอะกว่านี้
ค่ะก็วันนี้นะคะมีบูธอยู่ด้านหลังนะคะตรงนู้นเลยมีป้ายไฟอยู่
เราควรไปกันได้ดูดิ แต่ตรงนี้ดิ
ตำแหน่งที่มีคนชูป้ายไฟอยู่นะคะ
มานี่มานี่มานี่
วันนี้พวก EU มาช่วยทำงานนะคะ มีทั้งโปสเตอร์
เห็น
ใหม่นะคะแล้วก็มี photo set แล้วก็สามารถถ่ายชิ้น
ไหม พี่เห็นไหม มึง กูจะไปซื้อของก่อนมึงถือ
ก็ใครที่
อ่ะงั้นถ่ายแค่นี้แหละ
พบเจอกับ guest ใจพวกเขาเหล่านี้ก็สามารถรับชมอนิเมะไทยคิเมสึโนะไยบะ
โอ้ยมึงอย่าดันดิสัตว์
หรือดาบพิฆาตอสูรนะคะฉบับภาษาไทยกันได้ที่การ์ตูนคลับและ LINE TV กันเลยนะคะ นอกจากนี้ขออนุญาตฝากโปรเจกต์ในอนาคตก็คือเป็น My Hero Academia กันด้วยนะคะ
โอ้ย My Hero
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาที่ไปพักได้เลยนะคะ
My Hero ไปดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครั บเดี๋ยวขอถ่ายเซลฟี่ยิงกันหน่อย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะงั้นเดี๋ยวขอให้ staff ช่วยถ่ายให้แล้วกันเนาะ
อ๋อนี่ชนะ
เรามี staff ตัวสูงโยงอยู่ ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆมาชิดตรงนี้แล้วก็ถ้าสะดวกเอาไป
มึง พร้อมแคปใช่ไหม
นั่งกันเล็กน้อยนะคะ
พร้อมไปตามล่าหาลูกจากในเพจใช่ไหม
พี่เล็กก็นั่งข้างหน้าดีกว่าไหมคะจะได้ไม่โป๊เนาะโอเค ได้ค่ะ
มึงกูอยากถ่ายไว้เสพมากเลยอะ
ได้ไหมคะให้
ไม่กูถ่าย
staff ช่วยถ่ายได้นะคะ
จากของมึงอะ ได้ปะ
ห้ามมืด